แนวกินบ้านเฮาพี่น้องว่าแนวใดแซ่บที่สุดคะ ระหว่างตำบักหุ่ง ต้มปลาข่อโตใหญ่ๆเลย ต้มไก่บ้านเนื้อเหนียวๆ หรือว่าอ่อมเอียน อ่อมปลาไหล คั่วเนื้อ หรือว่าแกงหน่อไม้ หรือว่าแกงเห็ด พี่น้องเว้าสู่ฟังแหน่ว่าพี่น้องมักหยัง อาหารแบบใดที่พี่น้องมักที่สุด สำหรับโตข่อยนะ ตำบักหุ่งนี่แหละ คิดว่าสุดยอดแล้ว เมื่อวานกินแล้ว มื้อนี้ก็ยังคิดอยากกินอีก กินได้อยู่เรื่อยๆ บ่เบื่อจักเที่ยค่ะ มีผู้ใดคิดคือข่อยบ้าง ต้มไก่เราอาจจะกินได้นานๆเรากิน เราแซ่บหลายเนาะ หรือว่าต้มปลาข่อใหญ่ เราก็บ่ได้กินบ่อยๆ มันก็แซ่บคือกัน แต่ว่าส้มตำนี่ ถ้านับความถี่แล้ว เรากินดู๋ที่สุด กินบ่อยที่สุด กินยามใดก็แซ่บ บ่เว้าหลายยายห่างแล้ว มาค่ะ มาตำซั่วปลาหมึกกินแซ่บๆนำกัน เผลอใส่ปลาร้าหลายโพดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเติมน้ำตาลไปอีก ตอนแรกที่ตำใส่ไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง อันนี้เติมไปอีกย่านเค็มเนาะ ตำเครื่องยั่วใส่กันค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งเหิม รสก็จะออกหวานหน่อยๆ ผู้ใดได้กินต้องติดใจเนาะค่ะ ตำบักหุ่งเหิม เอาหนวดปลาหมึกใส่ลงไป หอมเปรย์ หรือว่าผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ข้าวปุ้นไปติ้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ผักกันจองหรือว่าผักพายลวก เอาดอกมันใส่พี่น้อง ตำยั่วใส่กันค่ะ คนเล่คนเล่ใส่กัน เสร็จแล้วได้พี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตำซั่วหนวดหมึก นี่ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวาน ทั้งเค็ม แซ่บแห้งค่ะ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง แซ่บอีหลีพี่น้อง เบิ่งแล้วถ้าพี่น้องมักหรือว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพจ Phaka พาแซ่บได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ตำซั่วหนวดหมึก รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อไผอยากกินนำแซ่บแซ่บค่ะ